ปั๊บ เป็นเสื้อการ์ดพรมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม First in Finland นะครับ วันนี้ผมก็สั่งของ มาอีกครั้งนะครับ เป็นคราวนี้เป็นล็อตใหญ่นะครับ เป็นของเกี่ยวกับ มอไซค์ไม่ใช่ของแต่งนะครับ เป็นพวกเสื้อขับจักรยานยนต์ แล้วก็ พวก safety guard นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งของมาที่ห้องแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับอยู่ในกล่องนี้นะครับ นี่ครับในกล่องนี้เลยนะ เดี๋ยวผมเอาไปให้ ลากมาก่อนนะ โอ้โห ดูครับความใหญ่นี้ เดี๋ยวผมจะไปเอากรรไกรมาตัดให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้บ้างนะ เอาละครับ ตัดกันเลยนะ ปั๊บ โอเค มี อะไรซิล ตัด หมดแล้ว เปิดหน่อยสิ โห ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะ เปิด โอ้โห อย่างใหญ่ โห ดู อันนี้ หน้ากล่องกันลมนะ เป็นฟอยล์ นี่ต้องสั่งของได้แบบนี้ถึงจะดูคุณภาพนะครับ ทุกคน โอ้โห กล่องเขาสุดยอดเลย โอ เคครับ มีกล่องเดี๋ยวนะ ผมเอา สติกเกอร์ ใบเสร็จ เอาลงไปตรงนู้น นะ เอาออกทีละอย่างนะ มีอะไรจะเอาออกก่อนบ้าง มีอะไรบ้างครับ ชิ้นอะไรบ้างวะ สั่งมา ตัวนี้ Prowork Steve Bike Stand อ๋อนี่ครับ ตัว ชิ้นแรกนะครับ ออกมา โอเค ชิ้นนี้ก็คือ ตัวตั้งสแตนรถนะฮะ ยกล้อหลังนะครับ โอเค อู้ดังนะ ดังไหม นี่ ตัวยก ล้อจากด้านหลังนะครับ หนึ่งอย่าง แล้วก็ ตัวนี้เป็น เสื้อการ์ด น่าเป็นเสื้อการ์ด เสื้อการ์ดไหม ใช่ไหมครับ เป็นเสื้อกาดนะ เดี๋ยวเราลองรีวิว แล้วก็ตัวนี้เป็น โอ้โห ตัวนี้เป็นเหมือนพรมครับ เป็นเขาเรียกว่าที่รอง รถนะครับ เอารถมาจอด พรมรถ นี่ครับ แล้วก็มีชิ้นหนึ่งสุดท้าย น่าจะเป็น กางเกงครับ กางเกงไว้ขับ Bigbike นะ 4 อย่างนะครับ แล้วก็ถุงมือ เดี๋ยวจะตามมาอันสุดท้ายครับ มันของมันช้านะ เขาบอกไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมขอ อนุญาต ตั้งกล้องมาเปิดสินค้าให้ทุกคนดูกันใส่ลองดูเลยนะครับ โอเค ก็ผมจะตั้งไมค์ไว้บน ที่นอนผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ มาพูดตรงนี้ทีละอย่างนะครับ ดูว่า เป็นยังไงบ้างนะ ให้ทุกคนดูเลยนะครับ ก็ห้องมันจะแคบๆหน่อยของจะรกๆหน่อยนะครับ ผมก็เพิ่งจะซื้อตัวแรกเหมือนกันนะครับ รถเสื้อกะกับมอไซค์ Bigbike นะครับ ลองเดี๋ยวผมขอลอง เดี๋ยว ขอลองให้ทุกคนดูรอบๆก่อน โอเค เห็นหรือเปล่าว่า สีดำ สีดำมีคาดขาวตรงนี้นะครับเบอร์ H ไหล่ อยู่ที่ไหล่นะ กาดก็อยู่ที่แขนนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชำนาญเรื่องเสื้อกงเสื้อกาดก็แนะนำกันได้นะครับผม อันนี้เป็น แบบหนังนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ แค่พวกส่วน รอบๆ อย่างนี้ครับ ข้างด้าน นอก แล้วก็ด้านหน้าครับ เป็นหนังนะ ทำจากหนัง เดี๋ยวผมลองกางเกงนะ ที่ผมซื้อนี่ก็เพราะว่าเวลาผมไปสอบขับขี่ของต่างประเทศนะฮะเขาฟิกมากนะฮะเรื่องอุปกรณ์ป้องกันเนี่ย ถ้าคุณไม่มีนะครับ คุณอาจจะไม่ได้ไปขับขี่ก็ได้เลยนะครับ ที่เนี่ย ฉะนั้นผมก็เลยโอเค สั่งครั้งหนึ่งเราก็เอาไว้ขับไกลๆได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วย แล้วก็ เพื่อให้ผ่านใบอนุญาตด้วยอะไรด้วยนะครับ โอเคครับ นี่กางเกงนะ ผมก็วัดมาเรียบร้อยนะครับ กางเกง ไซส์ยุโรปก็จะยากนิดนึงนะ เป็น เอว 32 นะ แบบกางเกงยีนนะ ทุกคนดู เห็นหรือเปล่า ดำๆฮะ ดำทั้งชุดเลย ดำๆทั้งหมดนะครับ มีตรงเข่าที่เข่าตรงเนี้ย มีอ่อนกาดอ่อนๆให้ด้วยนะครับ ที่เข่า คืออันนี้มัน เซตเดียวกับเสื้อนี่แหละครับ ผมก็เลยสั่งมานะ โอเค ขอลองใส่ มา ดำทั้งชุดครับ เยี่ยมเลย เดี๋ยวให้ดู ที่แสงนะ อย่างนี้ดิ นะ โห ดูด้านล่างนะครับ ดู รัตติกานะครับ แหม เดี๋ยวตัวพันต้องมาแล้วครับเดี๋ยวตัวพันต้องมาในชุดนี้เดี๋ยวตัวพันต้องมาครับ มันเป็นสอบขับขี่ ผมคาร์ด Bigbike ใหญ่ไว้นะครับเดี๋ยว เพื่อนๆติดตามไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยว ได้เจอตัวพันแน่นอนครับ โอเคนี่ก็เป็นชุดที่ผมสั่งมานะครับไว้ขับ Bigbike ที่นี่ไว้สอบใบขับขี่ที่นี่นะครับถ้าไม่มีชุดอย่างนี้โดนตัดคะแนนไม่ได้ผ่านเลยนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นเดี๋ยวจะให้ดูเป็น ตัวยกรถแล้วก็ ผ้าปูรองรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ไฮไลท์เราก็มีเสื้ออากาศกับกางเกงครับ กางเกง ขับมอไซค์นะครับโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ถอดแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมเลือกเป็นสีแดงนะครับ มันมีสีน้ำเงินกับสีแดงผมว่ารถก็สีน้ำเงินเอาพื้นเป็นสีแดงก็น่าจะ ดูดีเข้ากันนะครับ เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับผมปูแล้วเป็นไง โห XL Moto ครับ โหยนุ่มมากเลยครับ ดูครับ สีสวยนะ ยาวมา ดูดิ นี่น้องเซเบอร์ของเราจะมาอยู่บนนี้นะครับ จะได้ไม่เปื้อนที่บน พื้นบ้านนะครับ ไม่ให้มันเป็นรอยบนห้องนะโอเค ดีงามดีงามทุกคน ต่อไป ที่ยกน้อง ยกล้อนะครับยกล้อหลังนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะ ผมอาจจะสลับกล้องไปไปมาหน่อยนะครับ โอ้ ทุกคนดู ตัวยกรถนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยกออกมาให้ดูนะครับ นี่ทุกคน หนักเหมือนกันนะอันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผม จะประกอบนะครับ ก็เดี๋ยว ประกอบเสร็จก็จะลองให้ทุกคนดูนะครับ กับรถก็เนี่ยครับ สิ่งที่ผมสั่งวันนี้นะ นี่ เรียบร้อยนะครับ เราแกะออกมา ถือว่าดูดีนะครับ เดี๋ยว พอประกอบเสร็จเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ